หยังยาย
ยายสิเก็บบักม่วงไปขายเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ เอา
เดี๋ยวยายสิเก็บให้เบิ่ง ยายสิเอาม่วงไปขาย ยาย อ้าว เก็บต่ออีกก่อน โอ้ย เบิ่ง
เก็บไปเลย บอกไปเลย
นี่นะ งามๆ เบิ่ง นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆ พุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่ง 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 ก็เห็นบักม่วงหน่วยใหญ่คัก หน่วยใหญ่แน่ มาพี่บัดนี้ นี่ต้นนี้
เก็บบักม่วงปวดแอว ก้มเก็บ
เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง
บังใบ เออ
เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งหน่วยบักม่วง เฮ้ย เบิ่ง หน่วยบักม่วงใด๋หน่วยใหญ่ๆ เบิ่ง เอ้ย เก็บมันมือคักว่ะ คราวเดียวเต็มแล้ว เออ คราวเดียวเต็มเลย ไปเทอีก พอ 5 นาทีไป เทอีกก่อนเด้อ เต็มแล้ว เอ้ย บักม่วงนี่แหละมันหน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่เนี่ย เก็บบักม่วงไปขายเด้อมื้อนี้เด้อ ฝนก็ตก ดีคักเมื่อคืนนี่
คืนฝนตกแฮง
คืนฝนตกแฮง ยายเลยมาเก็บบักม่วง เอ้ย เป็นหน่วยใหญ่ๆ บักม่วง เอ้ย เบิ่งหน่วยนี้ดู ยายมาเก็บบักม่วงไปขาย บักม่วงเจ้าของเอง มาพี่ บัดนี้ มาพี่ มาพี่ เดี๋ยวนี้เบิดไป อุ้ย บ่ทันได้เบิดจ้ะดิ พุ้นล่ะ เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย เบิ่งหน่วยนี้ดู เบิ่ง เอ้ย เบิ่ง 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 ข้างในนี่ก็มี พุ้น เอ้ย เบิ่ง
เอาละวะ
เบิ่ง โอ้ย
บ่ได้ขึ้นยากตัว ม่วงเจ้า
บ่ได้ขึ้นยากเด้อ บักม่วง
เก็บ
ต้นเต็กเต้นอยู่พี้
เก็บบักม่วงปวดแอวมา เคยได้ยินบ่ <laughs> เคยเห็นบ่ เก็บม่วงปวดแอว
เออล่ะ
<laughs> บ่ได้ขึ้นต้น บ่ได้ขึ้นต้นยากดอก
บ่ได้ขึ้นต้นยากเด้พุ่น พุ่น สิเก็บให้เบิ่ง เก็บแล้วไปเทสอบให้เขาเบิ่ง พุ่น ไปดุนๆ เดี๋ยว บ่อึดดอกพุ่น เอ้ย เบิ่ง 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 เฮ้ย นี่ดู เดี๋ยว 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 โอ้ สูงๆ เลยสิเอาได้อะ เดี๋ยว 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 ไปหาต่ำๆ ก่อน
พี่
เอาบ่ได้
เอาต่ำๆ นี่
พี่ พี่ พี่
ต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้ก็ได้
เต็มแล้ว เอาสอบมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งมานี่ เต็มกะคูแล้ว เทใส่สอบไว้ ไปต้นไม้อีก พู้นต้นพู้น พู้นต้นพู้น ต้นพู้น ต้นใหญ่ๆ พู้น เดี๋ยวเก็บต้นใหญ่ๆ ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ต้นหนึ่งอีกเหรอ เดี๋ยวสิเก็บม่วงไปขายได้บัดนี้ เอ้ย มันจังได๋มีแต่หน่วยงามๆ แท้ เบิ่ง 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 เอ้ย เบิ่ง ม่วงจังได๋ หน่วยงามๆ แท้
บ่รับจ้างเพิ่นหรือจั่งใดนี่
บ่รับจ้างแล้วเก็บของเจ้าของ
ติ เก็บของเจ้าของติ
เออ
เออ นึกว่ารับจ้างเขา
บ่
เออ
พูดอ่ะ
เก็บต้นของไปขายเอง
เก็บของเจ้าของนี่แหล้ว บ่ได้รับจ้างผู้ใด ของเจ้าของเอง
นี่แต่ป่าบักม่วง เอา
เดี๋ยวไปอีกก่อน จักต้นก่อน นั่น เต็มกะคูแล้ว
เอาที่
เบิ่ง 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 อุ้ย เบิ่ง
สามหน่วยสี่หน่วยเลยบ่เนี่ย
สามหน่วยสี่หน่วยนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
สองหน่วย เก็บหลายรอบเลยเนาะ
ใช่ ไป เอาไปเทอีกก่อน นำมา
ไป
เทอีกก่อน เอาเดี๋ยวได้สองคู่แล้ว
เก็บ
โอ้ย ขาบ่ดี
ต้นแล้วก็คู่ยังบ่เบิดนะ หาเลือกให้ตรงๆ ให้สุกก่อน
เอ๊ะ ได้สองคู่แล้ว เอาสิเทอีกก่อนเด้อ
สองคู่พอแบกหนัก
นั่นด้วย ไปเดี๋ยวไปเอาอีกก่อนจักต้น
ต้นไหน
จักหาต้นดกๆ ก่อน จะถาม
ปิดก่อนเนาะ ปิดก่อน